ข่าวทุกคนสำหรับข่าวนี้นะครับมีเรื่องด่วนๆมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับสำหรับใครที่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ อาจจะมีโชคลาภในคลิปนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนี่ยได้อัพคลิปวิดีโอครับวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล้วงไหครับทุกคนปรากฏว่าน้องเนี่ยล้วงแบงค์ร้อยออกมาครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีหมายเลขให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้ซูมกันนะครับ ซึ่งหมายเลขก็มีข่าวกระแสเนี่ยไปซูมให้ทุกคนแล้วนะครับ เป็นเลข 0584050 นะครับ 0584050 โอ้โห ทุกคนนี่คือแบบซูมจนภาพแตกนะครับ อันนี้คือพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้โพสต์เอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับ อย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยตั้งฉายาให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าเทพีแห่งโชคลาภนะครับ ใครที่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็โชคดีกันทั่วหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 1 แล้วครับทุกคน 1 สิงหาคม เป็นวันดวงดีของใครหลาย ๆ คนก็แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ได้ดูคลิปอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยกันแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าในช่วงนี้เราจะเห็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนี่ยอัพคลิปดีๆให้กับแฟนๆได้รับชมกันอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปความประทับใจที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปช่วยผู้อพยพจากสงครามนะครับ แล้วก็มีการช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอนั่นเองครับ และอิมเชื่อว่า FC แฟนคลับที่ร่วมทำบุญกับน้องเนี่ยก็จะได้โชคตามไปด้วยนั่นเองครับ อย่างวันนั้นเนี่ยที่เราได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บ้านเนาะน้องก็มีการแพ็คของเป็นถุงน้ำใจนะครับ แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับนั่นเองครับทุกคนน้องก็พูดผ่านสื่อโซเชียลหลายสื่อนะครับทุกคนบอกว่าถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะ on tour คอนเสิร์ตแต่ในใจของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ห่วงพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะชาวจังหวัดศรีสะเกษเป็นชาวบ้านเกิดของน้องครับน้องก็รู้สึกห่วงใยเป็นพิเศษนั่นเองครับทุกคนนี่คือจิตใจของเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะหลายคนยกให้น้องเนี่ยเป็นนางฟ้านะครับทุกคนของประชาชนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวนะครับรวมถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นที่คนไทยได้รับผลกระทบเนี่ยน้องก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเสมอครับทุกคนไม่มากก็น้อย อันนี้ต้องบอกแบบนี้ จริงๆแล้วมันเป็นน้ำใจเนาะทุกคนของศิลปินต่างๆ ที่อยากจะช่วยเหลือสังคม คืออันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยต้องเป็นหน่วยงานที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือประชาชน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือน้ำใจของศิลปินต่างๆ ที่หยิบยื่นเข้าไปช่วย อันนี้เป็นทุนทรัพย์ส่วนตัวเนาะเพราะว่าบางคนก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ยึดหลักว่าเอ้ยฉันหาเงินจากประชาชน ฉันมีรายได้จากประชาชน ฉันก็ต้องช่วยเหลือประชาชนแล้วก็รักประชาชนนั่นเองครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นศิลปินตัวอย่างที่ดีมากๆ ที่ทำให้สังคมเนี่ยเอาเป็นตัวอย่างครับทุกคนเด็กๆ รุ่นใหม่เยาวชนต่างๆ ที่เราได้เห็นว่าเดินตามรอยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆครับก็รู้สึกภูมิใจเนาะที่มีศิลปินคนนี้ครับเกิดขึ้นมาในวงการบันเทิงครับทั้งหมดทั้งมวลเนาะทุกคนต้องขอขอบคุณ บอสโจโยมนินเลยครับทุกคนที่สร้างเด็กผู้หญิงคนนี้ขึ้นมานะครับให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้มีความสุขกันซึ่งแน่นอนว่าบอสโจเขาก็เป็นคนจิตใจที่มีเมตตาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับ DNA มาจากพ่อโจเต็มๆนั่นเองครับวันนี้ก็ถือได้ว่าสื่อดังต่างๆนะครับได้มีการตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยวันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะวันนี้ก็จะเห็นเป็นทางด้านข่าวลูกทุ่งนะครับแล้วก็เป็นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับก็10ลูกทุ่งต่างๆรวมถึงตอนนี้สื่อช่องดังกำลังเริ่มทยอยทำข่าวแล้วอย่างที่บอกว่าจริงๆสื่อดังระดับประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะช้ากว่าช่องของอิมหรือว่ายูทูบเบอร์ที่ติดตามน้องอยู่ตลอดเวลาเนาะเขาก็จะแบบว่าเห็นข้อมูลนี้มาหรือว่ารวบรวมข้อมูลมาครบแล้วถึงจะมีการทำข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจเนาะอย่างที่ทุกคนพูดได้แหละว่าสนับสนุนคนไม่ผิดจริงๆเชียร์คนไม่ผิดจริงๆครับทุกคนผลักดันน้องจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็เฝ้ามองคือไม่แปลกใจเลยว่าในช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงใหม่ๆทุกคนจะจับจ้องทุกอย่างจับจ้องแม้กระทั่งว่าอุ๋งอิ๋งกินอะไรนะครับแล้วก็ตอนนี้บ้านสร้างไปถึงไหนแล้วเพราะว่าสังคมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยดังแล้วน้องเนี่ยจะยังคงความเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับจะลืมตัวหรือเปล่าแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า2ปีกว่าๆนี้น้องก็ยังปกติครับทุกคนเนาะแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลแฟนคลับอยู่เสมอแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอยู่เสมอแล้วก็วางตัวดีครับไม่หลงระเริงในความดังของตัวเองนี่แหละแฟนคลับเขาเฝ้าดูเนาะแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าจะสบายๆมากขึ้นน้องจะไปที่ไหนอะไรยังไงเรามีหน้าที่แค่คอย support แล้วก็คอยอยู่ข้างๆเป็นหูเป็นตาหรือว่าคอย เขาเรียกว่าเป็นการ support ในเรื่องของเวลาเจอดราม่าอะไรต่างๆ FC แฟนคลับเนี่ยก็จะมีการเข้าไปปกป้องน้องเนาะทุกวันนี้น้องก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าฉันสามารถทำได้ในทุกๆด้านทั้งเรื่องของการร้องต่างๆพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม FC แฟนคลับน้องถึงรักแล้วก็เหนียวแน่นอยู่ขนาดนี้ครับทุกคนโอ้โห2ปีกว่าๆเนี่ยคือบางคนเนี่ยเนาะเขามองว่าอาจจะมาด้วยกระแสแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าฉันมาด้วยคุณภาพจริงๆแล้วก็มาด้วยความมุ่งมั่นที่จะอยากจะเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานตอบแทนแฟนคลับจริงๆนะครับวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะว่าน้องทำได้แล้วก็วันนี้ยินดีด้วยกับทุกๆความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็ขอบคุณน้องแทนประชาชนทุกคนที่น้องได้มีน้ำใจนะครับแล้วก็อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยเนาะวันนี้ยินดีมากๆแล้วก็ขอบคุณสื่อดังต่างๆเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะเป็นทางด้านห้องข่าวบันเทิง Workpoint ต่างๆก็มีการทำข่าวกันไปแล้วเนาะสำหรับเรื่องนี้ที่ได้มีการมอบทุนให้กับทางด้านผู้ประสบภัยจากชายแดนนั่นเองครับทุกคนและแน่นอนว่าทางด้านทีมงานคายอ้อเนี่ยเขาก็มีการให้มอบหน้าที่เนาะให้กับทางด้านพ่ออาชิตะใช่ไหมครับเวลาที่แบบจะไปส่งของหรือว่าจะไปมอบช่วยเหลือคนเนี่ยก็จะมีทีมงานที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่กับทุกคนที่ช่วยเหลือนะครับทุกคนในการแบบว่านำส่งอะไรต่างๆอยู่นั่นเองครับถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้ไปด้วยตัวเองเนาะแต่ก็มี เจ้าหน้าที่เนี่ยมารับของถึงที่เลยเป็นถุงน้ำใจกันแล้วกันครับทุกคน และในช่วงนี้เห็นบอกว่าทางข้าราชการเนี่ยเขายังไม่ได้ประกาศให้ผู้อพยพนะครับที่ได้รับผลกระทบจากสงครามเนี่ยกลับไปภูมิลำเนาเลยตอนนี้ก็ยังช่วยเหลือกันได้ แล้วก็เห็นหลาย ๆ หน่วยงานครับที่ตอนนี้มีการเข้าไปช่วยเหลือหยิบยื่นนะครับเนาะไทยช่วยไทยจริง ๆ นะครับ วันนี้ภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก ๆ นะครับ ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มข่าวกระแส ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะคะ